ไม่ต้องเอาเลยลองเลย ลองเลย ไม่ต้องปิดไฟหรอก
โอ้อยู่โน่น อ้าว
Happy Birthday
อะไร
พี่อวยพรหน่อย
เนี่ย อายุยี่สิบหกแล้ว เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหกเต็มแล้วยิงประตูได้แล้วในแชมเปี้ยนลีกเข้าใจไหม อ่า แม่งพอไม่ยิงประตูที่บ้านก็เลยจะไม่มายิงประตูที่สนาม นะก็ อย่าเจ็บอย่าจนยิงประตูได้เยอะๆมีความสุขอย่าดื้ออย่าขี้ลืม กินให้หมดนะมึง
ตัดก่อนตัดก่อน
กินให้หมดนะ
เออเป่าก่อนเป่าก่อน
ปัดเอาไอ้เหี้ย
ตัดตัดหนึ่งตัดตัดหนึ่งตัดตัดได้เหรอตัดตรงไหนวะ เอ๊ะตัดตรงไหน
ยังไม่ตัดเลยครับ
เอาตัดก่อนอ่ะ
มันลอกคือเราเลย
ตัดมือซ้ายก็ตัดมือซ้าย